อ่ะพี่น้อง มีตัวเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง ไม่รู้ว่าจะตัวใหญ่ตัวน้อยเนาะพี่น้อง แต่ว่าเป็นเหยื่อปูเนาะพี่น้องที่น้ากรใส่เนาะ นี่ครับผม อ่ะเดี๋ยวน้ากรจะเอาขึ้นพี่น้อง น้ากรก็จะถ่ายให้ดูเฉพาะหลังที่มันติดเนาะพี่น้องเนาะ อากาศฝนก็มาแล้ว ก็ <coughs> มาลุ้นกันพี่น้อง โอ้โห ยังไม่เห็นตัวเลยพี่น้อง อู้ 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 ดิ้นแรง
เอาเวลาเกี่ยวจะปล่อยไม่ได้เลย เวลาน้ำมาก็โต๊ะเอา เอาน้ำมาโต๊ะเอา ลุกเอามุก คือใหญ่ที่จับอยู่ตรงไหน ทำอะไรเลย
ก็กราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับเนาะ ก็มาพบกับน้ากรทัพราชคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะพาพี่น้องมาปักเบ็ดพี่น้อง ปักเบ็ดโดยเหยื่อปูเนาะพี่น้องเนาะ ตามเดิมเนาะพี่น้อง นี่ แล้วก็ได้ปูมาพี่น้อง ก็วันนี้จะลงเส้นฝายพี่น้อง หมายฝายเนาะ แต่ว่าฝนตกพี่น้อง อากาศฝนไม่รู้ว่าจะมีตัวมีแต้มมีผลงานให้พี่น้องได้ดูได้ชมไหมเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาลุ้นๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตามสภาพพี่น้อง อ่ะ ก็เป็นบรรยากาศช่วงฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็จะให้พี่น้องดูเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง ฟ้ายังครึ้มอยู่เลยครับ ยังมีอากาศฝนอยู่เลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ฟ้ายังครึ้มอยู่เลยครับ นี่ครับบรรยากาศฝนเนาะพี่น้องเนาะ ฝนยังตกอยู่เนาะ เนาะพี่น้องผม ก็เดี๋ยวน้ากรจะพาไปดักหลังแรกเนาะพี่น้อง แล้วก็เก็บอุปกรณ์เนาะพี่น้อง เพราะว่าฝนมันตก แล้วก็ฟ้าก็ร้องพี่น้องเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม อ่ะ พี่น้อง น้ากรก็จะเกี่ยวนี่เนาะ เหยื่อปูพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวน้ากรขออนุญาตไปดักก่อนพี่น้อง ฝนลงเม็ดแล้ว แรงแล้วเนาะ อ่ะพี่น้องมาดูกันเนาะ ก่อนจะดักแบบเหยื่อลอยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นครับผม แล้วก่อนขออนุญาตขอตัวไปดักก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผมก็สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะครับเนาะ แล้วก็จะพามาเก็บกู้เบ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ปักไว้เมื่อวานนี้ไม่ถึง60หรอกพี่น้องประมาณสัก40หลัง ฝนมันตกก่อนพี่น้อง ตกแรงมากเลยเนาะ ขนาดก่อนจะออกมาจับเขียดก็ยังออกมาไม่ได้พี่น้อง ก็จับได้แต่เลาะบ้านได้ประมาณสัก นิดจักหน่อยเนาะพี่น้องแต่ว่า ฝนมันแรงพี่น้องแล้วก็ฟ้าก็แรงด้วยแต่ลำพังแต่ฝนไม่เป็นไรหรอกพี่น้อง ปลายฝนต้นหนาวเนาะพี่น้อง <coughs> ผันเปลี่ยนตามฤดูกาลเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ จะใกล้ลอยกระทงแล้วพี่น้องก็เลย สงสัยฝนจะตกมาให้มีน้ำลอยกระทงเนาะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเราก็จะพาไปรุ่นเก็บกู้ เบ็ดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ฝนละลืมมาแล้วไม่รู้ว่า ฝนปล่อยเนาะพี่น้องเนาะลงมาเนาะก็ไม่รู้ว่าจะ พาพี่น้องรุ่นได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็อุปกรณ์ ถุงก็ไม่ได้เอามาใส่กล่องใส่โทรศัพท์เนาะพี่น้องอ่ะเดี๋ยวรีบไปรุ่นกันดีกว่าพี่น้องเดี๋ยวฝนจะตกก่อนเนาะอ่ะไปรุ่นกันแล้วก่อนครับผมไป พี่น้อง ก่อนก็จะพาลงไปดูเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห ทางยากสักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ อ่ะพี่น้อง มีตัวเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง ไม่รู้ว่าจะตัวใหญ่ตัวน้อยเนาะพี่น้องแต่ว่า เป็นเหยื่อปูเนาะพี่น้องที่เราก้อนใส่เนาะ นี่ครับผม อ่ะเดี๋ยวเราก้อนจะเอาขึ้นพี่น้อง แล้วก็จะถ่ายดูเฉพาะ หลังที่มันติดเนาะพี่น้องเนาะอากาศฝนก็มาแล้ว ก็ <coughs> มาลุ้นกันพี่น้อง โอ้โห ยังไม่เห็นตัวเลยพี่น้องอู้อู้อู้ดิแรงพี่น้อง อู้ อู้ดินี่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  โอ้โหมีไส้อยู่พี่น้อง โอ้โหพี่น้อง ดันโลเลยพี่น้อง โลนึงได้พี่น้องตัวนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวน้องควันให้ดูพี่น้อง พี่น้อง ดันโลของแท้พี่น้องนี่ แขนขัดเลยพี่น้อง ผลงานแต้มแรกแล้วพี่น้องเนาะแต่ว่ารุ่นมาหลายคันเลยพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวก่อนขออนุญาตจัดการก่อนพี่น้อง ดันโลแน่นอนพี่น้องตัวนี้ ว้ายพี่น้อง สุดยอดเลยครับผม โลกว่าพี่น้อง เอา เดี๋ยวก่อนขออนุญาตจัดการก่อนพี่น้องเอ้ย เก็บก่อนเนาะมันอาจจะดังหน่อยเด้อพี่น้อง อ่ะพี่น้อง มาดูรังนี่เพิ่มพี่น้อง งอเลยพี่น้อง แล้วก็ดักตรงไปนี่เนาะ นี่คันเบ็ดก็เป็นสภาพเลยพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้อง จะมีตัวไหม มีตัวมีแต้มไหม น้ากรเหยียบคันเบ็ดเด้อ คันเบ็ดสั่นเมื่อกี้นี่ อ่ะ ก็มาลุ้นไปพร้อมกันพี่น้อง เดี๋ยวนะพี่น้องนะ น้ากรจะพาดึงขึ้นพี่น้อง อุ๊ย พี่น้อง เห็นขาวๆ พี่น้อง โอ้โห พี่น้อง อื้อหือ พี่น้อง ตาย โอ้ย เอา มาดูกันพี่น้อง โอ้ มันดึงไปพันข้างล่างพี่น้อง นี่ แข็งเป็นฝักดาบอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย ตัวนี้ น้ากรก็ไม่ได้ออกมาดูเนาะพี่น้อง ฝนมันตกเนาะ อื้อหือ เอา ค่อยๆ แกะมาดู กินลึกมากเลย เหยื่อปูนะพี่น้อง น้ากรว่ามันกินไม่ระแวงเนาะ คือความแตกต่างเนาะพี่น้องเนาะ มันไม่ได้ตีกิน คือเขียด คือลูกปลาเนาะพี่น้องเนาะ น้ากรว่านะ อันนี้ความคิดน้ากรนะครับ ทุกอย่างไม่มีผิดมีถูกเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้มานั่งเฝ้ามันเนาะพี่น้อง อ่ะ พี่น้อง เราไม่ได้มานั่งเฝ้าดูเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ตัวนี้ก็ประมาณ 5-6 ขีดอะพี่น้อง แต่ว่ามันตายเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ น้ากรขออนุญาตจัดการก่อนพี่น้อง แต้มสองมาแล้วครับผม แต้มสองวันนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ พี่น้องก็เหลืออีกประมาณ 7-8 หลังเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม ไปเลยครับ พี่น้อง ไปลุ้นกันต่อเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> พี่น้อง ดูเบ็ดน้ากร จะอยู่ให้น้ากรไหมเนาะพี่น้องเอ้ย ดิ้นจนพันจนสยุสยะเลยพี่น้อง เอา เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม เนาะ จะอยู่ไหม ขอให้อยู่ ขอให้โดนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ พี่น้อง ไม่อยู่พี่น้องเอ้ย โอ้โห ดิ้นจนหลุดพี่น้องเอ้ย เสียดาย โอ้โห ดิ้นจนหลุดเลยพี่น้องเอ้ย ดู ตะขอยืดพี่น้อง ใหญ่จริงพี่น้อง
จะพามาสรุปงานวันนี้ สำหรับการหาอยู่หากินค่ำคืนนี้ เบ็ด 40 กว่าหลังพี่น้อง น้าแกให้ปูมาเนาะ ก็น้ากรก็มาใส่ แต่ว่าจังหวะที่น้ากรมาใส่นี่ฝนมันตกพี่น้อง ทำให้เหยื่อมันตายเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยผลงานก็ไม่ดีเท่าที่ควรพี่น้อง ได้น้อยตัวเนาะพี่น้อง แต่ว่ามีไซส์พี่น้อง นี่ตัวแรกพี่น้องเอ้ย ได้น้อยแต่ 100% พี่น้อง เต็มมือครับผม นี่ สรุปผลงานเนาะพี่น้องเนาะ ได้น้อยแต่ 100% พี่น้อง สวยงามครับผม สุดยอดครับ สำหรับเหยื่อปูนะพี่น้องเนาะ มีตัวมีแต้ม ถึงจะได้น้อยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า โห พี่น้องเอ้ย โลกว่าแน่นอนพี่น้อง เดี๋ยวน้ากรจะพาไปชั่งดูกับมันอีกรอบหนึ่งเนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งพี่น้อง อีกตัวหนึ่งก็ติดตายพี่น้อง ติดตายเลยครับ แต่อีกตัวหนึ่งน้ากรขับรถมาตามทางพี่น้อง น้ากรไม่ได้เปิดกล้องให้ดูเนาะ มันขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ ฝนมันตกพี่น้อง ปลามันก็บืนไปทั่วเนาะ ก็พอได้ครับ ประมาณ 3 ขีด 3-4 ขีดเนาะพี่น้อง ก็สรุปผลงานวันนี้ การหาอยู่หากินก็ถือว่ามีตัวมีแต้มเนาะพี่น้อง ได้น้อยแต่ 100% แต่ว่าฝนตกจนน้ากรออกมายามไม่ได้ พาพี่น้องมาลุ้นไม่ได้พี่น้อง คันเบ็ดน้ากรยืดไปหลังหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวน้ากรจะให้ดูกล่องมัน น้ากรซื้อมากล่องละ 70 บาท เบอร์ 1 ก็สายไนลอนเบอร์ 15 พี่น้อง ถือว่าสุดยอดแหละ น้ากรต้องไปหาดวงเบ็ดที่แข็งหนากว่านี้นิดนึง อันนี้บางพี่น้อง แต่คมเนาะ การหาอยู่หากิน ก็ขอฝากผลงานไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง โอกาสหน้า คลิปหน้า น้ากรจะทำอะไร เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ สุดยอดครับ